กำลังรับแรงอัดของอิฐบล็อกประสานปูพื้นผสมกากกาแฟ Compressive Strength of Interlocking Bricks and Blocks for Flooring Mixed with Coffee Grounds รายชื่อสมาชิก หนึ่ง นางสาวจารุกุล สิงห์ชาติ หกสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสี่ สอง นายนครินทร์ พึ่งประยูร หกสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า สาม นายนรภัทร ยันตรศรี หกห้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่ นางสาว Praphaporn Kanchanat หกสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม และ ห้า นางสาววิชุดาพร ปิ่นประดับ หกสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสอง บทที่ หนึ่ง ความเป็นมาและแผนดำเนินงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงาน สำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พบข้อมูลทางสถิติว่า คนไทยดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือดื่ม สามร้อย แก้วต่อคนต่อปี ขณะที่คนต่างชาติ เช่น ญี่ปุ่นดื่ม สี่ร้อย แก้วต่อคนต่อปี และยุโรปดื่ม ห้าร้อย แก้วต่อคนต่อปี รวมทั้งพฤติกรรมการดื่มกาแฟของคนไทยเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ปัจจุบันได้มีการจัดทำแผนพัฒนากาแฟแห่งชาติ ปี สองห้าหกห้า สองห้าเจ็ดสี่ เพื่อปรับปรุงยุทธศาสตร์กาแฟ โดยเน้นการบริหารจัดการแบบครบวงจรบนพื้นฐานของศักยภาพ และอัตลักษณ์ของกาแฟไทยภายใต้การผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนการผลิตการพัฒนาคุณภาพเมล็ดกาแฟสู่มาตรฐานสากล และรัฐบาลยังได้ส่งเสริมปลูกกาแฟร่วมกับพืชอื่น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาส่วนผสม และแนวทางในการผลิตอิฐบล็อกประสานปูพื้นผสมกากกาแฟ สอง เพื่อศึกษาค่าการยุบตัว Slump Test เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สาม เพื่อเปรียบเทียบความแข็งแรงของอิฐบล็อกประสานปูพื้นในอัตราส่วนผสมต่างๆที่ได้ ขอบเขตของโครงงาน หนึ่ง ทำการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของกากกาแฟ สอง ทำการทดสอบหาค่ายุบตัว Slump Test เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สาม ทำการตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่าง Slump Test เพื่อหา Strength ที่ใช้ได้และนำข้อมูลที่ได้มาคัดเลือกวัสดุที่เหมาะสมเพื่อที่จะนำไปขึ้นรูปอิฐบล็อกประสานปูพื้น สี่ ทดสอบกำลังรับแรงอัดซีเมนต์มอร์ตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นรูปอิฐบล็อกประสานปูพื้นและทดสอบกำลังรับแรงอัดตามมาตรฐานมอกสองศูนย์สามห้า สองห้าหกห้า เพื่อศึกษาอิฐบล็อกประสานปูพื้นขึ้นรูป มีความสามารถรับแรงได้เท่าไหร่ แผนดำเนินงาน หนึ่ง ค้นคว้าข้อมูลมอกสองศูนย์สามห้า สองห้าหกห้า ของอิฐบล็อกประสานปูพื้น สอง ค้นคว้าข้อมูลการผสมคอนกรีต และระยะเวลาการขึ้นรูปของอิฐบล็อกประสานปูพื้น สาม ทดลองหาอัตราส่วนผสมของคอนกรีตที่เหมาะสมต่อการขึ้นรูปของอิฐบล็อกประสานปูพื้น สี่ ทดสอบค่าการยุบตัวของคอนกรีต Slump Test เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ห้า ทดสอบความสัมพันธ์ของ Slump Test เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หก ทดสอบกำลังรับแรงอัดของซีเมนต์มอร์ตาโดยมีเอกสารมาตรฐานรับแรงอัด เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งร้อยเก้า ที่อายุ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน และ ยี่สิบแปด วัน เจ็ด ทดสอบของอิฐบล็อกประสานปูพื้นโดยมีเอกสารมาตรฐานรับแรงอัดมอกสอง ศูนย์ สาม ห้า สอง ห้า หก ห้า ที่อายุ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน และ ยี่สิบเอ็ด วัน แปด สรุปผลและนำเสนอ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบถึงอัตราส่วนผสมระหว่างน้ำต่อปูนซีเมนต์เพื่อทำการขึ้นรูปตัวอย่างมอร์ต้า สอง ทราบระยะการยุบตัวของคอนกรีต สาม ทราบกำลังรับแรงอัดมอร์ต้าสูงสุดและต่ำสุด ที่เกิดจากการทดสอบกำลังของมอร์ต้าอายุ เจ็ด วัน ในอัตราส่วนของทรายและกากกาแฟที่แตกต่างกัน ได้แก่ อัตราส่วนปูนซีเมนต์ต่อทรายต่อกากกาแฟเท่ากับ หนึ่ง ต่อ สองจุดเจ็ดห้า ต่อ ศูนย์ สี่ ทราบกำลังรับแรงอัดของอิฐบล็อกประสานปูพื้นสูงสุดและต่ำสุด ที่เกิดจากการทดสอบกำลังอัดของอิฐบล็อกประสานปูพื้นอายุ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ในอัตราส่วนของทรายและกากกาแฟที่แตกต่างกัน อัตราส่วนมอร์ต้าต่อมวลรวมหยาบเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสองห้า อัตราส่วนมอร์ต้ากากกาแฟแทนทราย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมวลรวมหยาบเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ข้อ ห้า ทราบถึงอัตราส่วนผสมระหว่างซีเมนต์มอร์ต้าต่อกากกาแฟ เพื่อทำการขึ้นรูปของอิฐบล็อกประสานปูพื้น หก ทราบถึงกำลังรับแรงสูงสุดและต่ำสุดของตัวอย่างของอิฐบล็อกประสานปูพื้น
บทที่ สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟ coffee bean คือเมล็ดที่มาจากผลเชอรี่ของต้นไม้ในตระกูลคอเฟีย ที่นิยมนำไปแปรรูปเป็นเครื่องดื่มกาแฟที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งต้นกาแฟมีหลายสายพันธุ์ โดยแต่ละสายพันธุ์ก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกัน กากกาแฟ เราจะมีกากกาแฟเหลือทิ้งเป็นจำนวนมากกว่า สองแสนเก้าหมื่น ตันต่อปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการจัดการกากกาแฟในอุตสาหกรรมกาแฟสำเร็จรูป จะนำกากกาแฟไปเผาเพื่อสร้างเป็นพลังงานความร้อนใช้ในกระบวนการผลิต และในภาคครัวเรือนและร้านกาแฟส่วนใหญ่จะส่งกำจัด ปัจจุบันกระแสสิ่งแวดล้อมกำลังเป็นที่จับตามอง ทำให้มีการรณรงค์ลดปริมาณขยะ เราเรียกแนวคิดนี้ว่า แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economic กากกาแฟเองถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่มีอรรถประโยชน์มากมายด้วยส่วนประกอบของมัน เช่น น้ำมัน เส้นใย และสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ อาจจะถือได้ว่ากากกาแฟสามารถนำมาใช้ทดแทนวัตถุดิบที่มาจากปิโตรเลียม หรือมาจากแหล่งอาหาร คอนกรีตบล็อกประสานปูพื้นมอก สองศูนย์สามห้า สองห้าหกห้า คอนกรีตบล็อกประสานปูพื้น ทำจากวัสดุหลัก เช่น ปูนซีเมนต์ทราย หินฝุ่น และน้ำซึ่งต่อไปในมาตรฐานนี้เรียกว่า บล็อกหมายถึงก้อนคอนกรีตที่สามารถนำมาวางเรียงประสานกันได้อย่างต่อเนื่อง มีสีตามธรรมชาติ หรืออาจมีผงสีเจือปนอยู่ทั้งบล็อก หรือเฉพาะที่ชั้นผิวหน้า และจะมีรูปร่างแบบใดก็ได้ เหมาะสำหรับใช้ปูพื้น เช่น ถนน ทางเท้า ลานจอดรถ และลานกองเก็บวัสดุ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบโครงสร้างชั้นพื้นและชั้นรองพื้น ให้สอดคล้องกับสภาพการใช้งานชั้นผิวหน้า หมายถึงชั้นผิวของบล็อกส่วนที่รับการเสียดสี และอาจมีการลบมุมด้วยก็ได้ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง นักวิจัยราจีฟรอยช์อันจากมหาวิทยาลัย อาร์ เอ็ม ไอ ที ศึกษาการใช้กากกาแฟใช้แล้ว เอส ซี จี แทนทรายในคอนกรีต เพื่อช่วยลดขยะอินทรีย์ที่ก่อให้เกิดก๊าซมีเทน โดยใช้วิธีไพโรไลซิส เผาที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติของ เอส ซี จี ผลการทดลองพบว่า เอส ซี จี แบบดิบลดความแข็งแรงของคอนกรีต แต่เมื่อผ่านการไพโรไลซิสที่ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส แล้วนำมาใช้แทนทรายบางส่วน ทำให้กำลังอัดของคอนกรีตเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไบโอชาจากกากกาแฟในงานก่อสร้างอย่างมีประสิทธิภาพ คณะเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา University Malaysia Pahang พบว่าการเติมกากกาแฟใช้แล้ว เอส ซี จี ลงในปูนซีเมนต์ช่วยเพิ่มความแข็งแรงในการอัดขึ้น สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นักวิจัยจาก อาร์ เอ็ม ไอ ที ในเมลเบิร์น พัฒนาเทคโนโลยีแปรรูป กากกาแฟใช้แล้วเป็นไบโอชา โดยผ่านกระบวนการไพโรไลซิสที่ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อใช้แทนทรายในคอนกรีตได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้คอนกรีตแข็งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ บทที่ สาม อุปกรณ์การดำเนินงาน หนึ่ง กากกาแฟ สอง ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ หนึ่ง ความละเอียดมาก สาม น้ำประปา สี่ ตะแกรงร่อนมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สามสามห้า ตราชั่งแบบดิจิตอล หก ขวด ปรับปริมาตร Volumetric Flask เจ็ด เตาไฟฟ้า แปด Slump Test เก้า เครื่องทดสอบอัตราการไหล สิบ แบบหล่อมอต้า สิบเอ็ด เครื่องทดสอบกำลังรับแรงอัด สิบสอง เวอร์เนียคาลิเปอร์ ความละเอียด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สิบสาม แบบหล่อคอนกรีตบล็อกประสานปูพื้น